ช้าก่อนครับวัยรุ่นผม ADD ขอแนะนำพ่อมด Clever Pay ผู้ให้บริการเติมเกมชั้นนำมากมาย การันตีคุณภาพจากผู้ใช้บริการจริงเนี่ยมากกว่า 100,000 คนนะครับ คลิกเลยที่ลิงก์ www.cleverpaygame.com เติม ROV วันนี้นะครับผมใช้เพียงแค่ Open ID เท่านั้นนะครับผมส่วนลดเนี่ยจัดเต็มแน่นอนนะ ได้รับแต้ม Clever Coin ทุกๆยอดเงิน 100 บาทด้วยนะครับ และตอนนี้ทางเพจพ่อมด Clever Pay มีการจัดกิจกรรมฉลองครบ 100,000 ไลค์นะครับผมแจกยับยับมูลค่ามากกว่า 100,000 บาทกันไปเลย และที่สำคัญมากๆนะครับผมอย่าลืมใส่ Code 8E88 เพื่อเป็นส่วนลดให้กับตัวเพื่อนๆเองกันด้วยนะครับ เปย์ให้คุ้มเปย์ให้ฉลาดก็ต้อง Clever Pay เท่านั้นนะครับผม
โอเคครับผมก็กราบสวัสดีเพื่อนมิรักชาว ROV ทุกคนอีกเช่นเคยนะครับผมวันนี้อยู่กับผมเอดีเดอีกแล้วนะจ๊ะ จัดไปครับผม สำหรับเกมนี้ก็มาเล่นเป็น Eland'orr นะครับในตำแหน่งป่าเหมือนเดิมนะเดี๋ยวผมไปเล่น carry บ้างดีกว่าวะทุกคนเพื่อนๆอาจจะเบื่อละนะครับสำหรับตำแหน่งป่านะ โอเคครับผมก็ตอนนี้เราก็ค่อนข้างจะชนะทางหลายๆตัวนะเพราะว่าเราดับ pick สุดท้ายนั่นเองนะครับ ตอนนี้เราก็เจอเป็นพวก ทูเลนนะทูเลน นาคอสนะครับแล้วก็เทนนะโอเคตอนนี้เราก็จะเล่นได้ค่อนข้างดีหน่อย ในช่วง ต้นเกมนะครับถ้า late game เราได้ยิงฟรีก็ชนะนะครับบอกแค่นี้นะ บีแจนก็สู้เรายากนะครับตอนนี้เราชนะประมาณ4ตัวเอาดิเฮ้ยอาจจะเฮ้ย ใจเย็นนะ โอเคครับเราไปฟาร์มก่อนนะทุกคน ไม่ต้องไปรีบเล่นเท่าไหร่นะ ตีแดงไปนะ จัดไปฮะ ก็สำหรับเกมนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับเดี๋ยวผมจะมา วิเคราะห์เกมแล้วกันนะครับ จะมาพูดนะครับเรียวๆเลยนะครับว่าเราเล่นประมาณไหนเราเล่นยังไงนะครับเราทำอะไรตอนนี้นะจัดไปก็เป็นแนวทางเดินเกมปกตินั่นแหละนะ โอเคครับจังหวะนี้เราก็แท็กกลางนะครับไม่มีอะไรมากนะ เล่น Eland'orr เนี่ยเราต้องพยายาม tag wave เยอะๆนะ แล้วก็ gank lane พวก offlane บ่อยๆนะครับแต่ตอนนี้ผมจะขึ้นไปปิดบนก่อนนะไปรับ wave ก่อนนะครับ พอ carry ผมแตกไงตอนนี้เราก็กด solo rank มานะ ต้องบอกก่อนว่าตอนนี้ ID นี้แม่งดาวน์รถอีกอะ น้องชายผมมันเป็นเจ้าของ ID ไป แล้วมันไปเล่น แพ้นะครับ ตอนนี้เหลือประมาณ15ดาวได้มั้งอะไรอะ ดู map ด้วย ลิเลียกูบอกดู map ด้วยแล้วครับผมจังหวะนี้โดนเวทได้เลยผมแต่น่าจะยากมาดิ เราพร้อมเหมือนกันนะครับ ว่าจะเล่นเรียวม้าอยู่นะเรียวม้าป่านะครับแทงจึกแทงจึกนี่ ได้ข่าวว่า buff มาใหม่ด้วยนะครับผมบวก damage ตั้งห้าหน่วยเนี่ยน่าจะตึงจ้าดนะครับผม buff มาทำเพื่อ <laughs> โอเคครับ แต่ว่าเรียวม้ามันเก่งอยู่แล้วนะผมก็มองว่าไม่ควร buff มันอยู่แล้วนะครับตัวมันโกงด้วยนะครับถ้าเล่นเป็นนี่โหดจัดเลยนะต้นเกมไม่แทงยับแทงจึกแทงจึกนะฮะ เดี๋ยวจะลองเล่นบ้างนะผมมาเล่นเรียวม้าไม่เป็นเลยนะต้องบอกก่อน แต่ไว้เกมหน้าแล้วกันนะครับผมโอเค จัดไปเดี๋ยวจังหวะนี้เรารอแก๊งบีแจนนะครับผม เราเรียวมาแทงจึกนะ <laughs> มา โอ้โหเลนบนผมโดนอีกแล้วนะทุกคน ป้อมแตกนะครับบีแจนไม่ได้ว่ะโอ้โหเคลียร์ wave โคตรไวบีแจน โอเคตอนนี้เราก็ไม่ได้เดินเกมอะไรมากนะครับเราฟาร์มไปก่อนนะ คือถ้าเราไป gank แล้วเราแบบทำอะไรไม่ค่อยได้เราอย่าเพิ่งไปรีบเล่นนะครับเราพยายามหา item สู้ก็ได้นะ แล้วตัวละครเรามันต้องรวยใช่ไหมถ้ามันรวยแล้วมันจะเก่งเนี่ยคือเราก็พยายามหาเงินรวยๆไปเลยนะครับ ถ้าเราไม่มั่นใจในเรื่องของแบบ ทีมฝีมือหรือ damage นะครับเราก็หา item หาตังค์นะครับหาของเราจะได้แบบมั่นใจนะ จังหวะนี้ ผลักเทนโอ้โหแม่งไถสวนมาดิอ้าวตายนะ แตกโอเคสวย นี่ครับเราก็มาแก้ทางพวกแบบทูเลนอยู่แล้วนะครับสำหรับเกมนี้นะทูเลนเทนบิแจนนะครับ นาคอนนี่ก็วัดเชิงนะ ก็ชิลนะครับตอนนี้ ไม่มีอะไรมากนะก็มาดูกันนะครับว่าถ้าเราพลิกตัวหรือเลือกตัวที่มันแบบดาบแก้ทางมาแล้วเราจะเล่นกันง่ายแค่ไหนนะ โอเคครับได้ธนูฟาร์มชิ้นใหญ่มาเป็นที่เรียบร้อยนะต่อไปก็จะขึ้นเป็นทารอนนะครับผมตอนนี้ก็ใช้ rune คี16นะครับ ถ้าใครแบบ เล่น Eland'orr เป็นแล้วก็แนะนำให้ใช้ rune คี16นะแต่ถ้าหัดเล่นใหม่ๆผมว่า rune ตีไวก็ดีนะครับมันจะจ่าย damage ได้ค่อนข้างเร็วนะในช่วงต้นเกมอ่ะเอ้ยตายนะอย่างงี้ผลักสวนมาหนึ่งทีโอเคหวานเจี๊ยบ ได้ต่อสวยมาหลอดโดดสวยจัด มาเดdouble kill ไป นี่อ่ะ ก็ถ้าตัวละครมันชนะทางมันก็ประมาณนี้นะครับได้นะ ไอ้นี่มันห่วงป้อมอ่ะเป็นผมไล่ฆ่าละมาดิ แหมไม่มี skill stun นะครับเดี๋ยวมัน ulti สวนเราแตกอ่ะไม่อยากเล่นนะ โอเคครับ ถ้าเกมนี้เป็นเกมเดินเกมไวผมก็จะแบบไม่ตัดคลิปเลยนะไม่ตัดช่วงเลยนะ เพราะบางทีผมอยากให้ดูในช่วงเวลาผมไปทำ wave ทำเลนทำอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ให้เพื่อนๆดูได้ดูหลากหลายนะเพราะบางทีผมตัดช่วงทำ wave ไป อาจจะมีบางคนเข้าใจผิดแบบเอ้ยเราไม่ทำ wave หรือเปล่าอะไรเงี้ยจริงๆเราทำ wave นะครับแต่ตอนนี้คือทีมผมไม่ได้ทำเลนบนอะเลนล่างเลยนะครับ <laughs> นัวแล้วจังหวะนี้มาดิ โอ้โหยิงเทนยิงเทนกูยิงเทน แล้วกูยิงเทนกูยิงเทนโอ้โหตายยากที่ไหน ถอยกันเพื่อนโอเคโอ้โหตายยากมากนะฮะเทน passive มันเด้งนะทุกคนโอเคแล้วผมเกือบแตกแทนตอนนี้รู้สึกว่าตอนนี้จะดวงดีแปลกๆนะครับ จะตายจะตายก็ไม่ตายนะทุกคน <laughs> เมื่อกี้เกือบแล้วนะเข้ามาในป้อมกันแล้วนะครับโอเคเดี๋ยวเราไปรับ wave ล่างนะตี creep ตัวนี้ก่อนแล้วกันนะฮะ ชาติปุ้ย โอเครวยรวยนะผมรับ wave ไป พยายามรับ wave เยอะๆนะครับ ถ้าเรารับ wave เยอะเนี่ยเรารวยเราก็จะเก่งนะ Eland'orr เป็นตัวที่เล่นคนเดียวได้นะ อารมณ์ feel offlane ประมาณนั้นนะครับ คือแยกดันได้ยาวๆนะครับ แล้ว Eland'orr เป็นตัวดันป้อมไว้ด้วยนะครับ ถ้าฝั่งตรงข้ามไม่มากันสัก 2-3 ตัวนี้ก็สู้ยากนะ ถ้า Eland'orr มีของเนี่ย1-1วัดยากนะครับ ชนะแทบทุกตัว นอกจากจะเป็นตัวแบบล็อกหัว skill อะไรเงี้ยนะครับ โอเค จัดไป เอามาดิ อันนี้เฮ้ย flick ไถเลยเหรอ flick ยกเหรอ เอ้า ไม่กลับ โอ้โห ว่าจะกลับไปผลักมันออกมา มาดิ ได้อยู่สวย flick ไปแล้วด้วย เทน สวยเพื่อน สวยงามนะ โคตรเวอร์เลยครับผม <laughs> ฟาร์มต่อเลยนะครับทุกคน พยายามเคลียร์ timing ไวๆ แล้วก็มาเดินเกมเดิน gank เอานะ ไม่ต้องไปฝืนเล่นนะครับ ถ้าเราไปหัดไปเล่นบ่อยๆอย่างเงี้ย คือไปเล่นบ่อยๆหมายถึงว่าไปเล่นกับทีมบ่อยๆอ่ะ เราอาจจะเสีย timing เสียการฟาร์มอะไรอย่างงี้นะครับ เล่นป่าต้องหาตังค์นะ ยิ่งรวยยิ่งแบกนะครับ บอกแค่นี้ แต่ตอนนี้รู้สึกก็ดวงดีแปลกๆอ่ะ อย่างที่ผมบอก <laughs> ดวงดีก็เท่ากับแบกหรือเปล่าตอนนี้ อาจจะตั้งชื่อคลิปป่ะ ดวงดีเท่ากับแบกตอนนี้ Solo Rank by Eland'orr นะครับ by 8E88 นะ ชัดไปฮะ นาคอมันดักอยู่นะ ผมเห็นมาละ เพื่อนมันอ่ะเฮ้ย เชี่ย ผมตายหรือเปล่า โอ้โห ดวงดีจัด กูรอดหรือเปล่า ตีมังกรก่อน นี่กูยังห่วงมังกรอยู่ไปละ โอ้โห เกือบตายนะ เมื่อกี้กดแข็งทันนะครับ เฮ้ย กูดวงดีหรือดวงซวยวะเมื่อกี้มังกรมันยกผมอะทุกคน เกือบไปแล้วนะครับผม โอเค เราไม่ต้องกลับบ้านนะครับ เราดูดเลือดคลิปป่าแล้วก็ไปทำเว็บล่างให้เพื่อนแล้วกันนะ จังหวะนี้ โอเค ก็ผมแบบอยากให้เพื่อนๆเม้นต์มานะว่าอยากให้ผมเล่นตัวอะไรนะครับ ถ้าผมเล่นได้ผมจะเล่นให้อยู่แล้วนะ พวก carry นะครับ carry ป่าอะไรพวกนี้ผมเล่นได้หมดนะครับ แต่ถ้าเป็นพวกแบบ offlane อะไรเงี้ยผมก็เล่นได้แหละ แต่ว่าผมไม่ค่อยคล่องเท่าไหร่นะครับ มาดิ จังหวะนี้ปิดบีแจนได้นะ 1-1 ขอวัดเชิงหน่อยเดี๋ยววะ ขอวัดเชิงหน่อยเดี๋ยววะ มาดิ เอานึกว่าจะยกสวนมา ชิบหายละ ดวงดี กูดวงดี และกูดวงดี กูไปก่อน เฮ้ยเฮ้ยต้องปิดแล้ว ทุกคน ชิบหายแล้วเทน ดวงดีจัด <laughs> ผู้เล่นดวงดีที่สุดในเกม ROV นะครับผมก็คือ Eland'orr ของ ADD นั่นเองนะ จะตายก็ไม่ตายสักทีนะครับ นี่มัน Eland'orr 9ชีวิตหรือเปล่า <laughs> เมื่อกี้จะตายอยู่แล้วนะ เทนสับพอดีเลย จังหวะ skill 1 cooldown เสร็จพอดีนะครับ ถ้าดวงไม่ดีจะพูดว่าอะไรเดียตอนเนี้ย <laughs> คือผมว่าดวงผมดีจัดนะตอนนี้ ดวงดีเท่ากับแบกนะ คลิปนี้ จัดไปครับ เราเอา object ให้เพื่อนนะ เล่น Eland'orr เราคุม ถ้าเราได้เปรียบเราเอา2 object เลยนะครับ เดี๋ยวผมไปตีมังกรต่อนะ แต่ว่าต้องหวังพึ่งทีมเข้ามาช่วยนะ ถ้าทีมไม่มาผมก็ไม่ตีนะครับ เสียเวลานะ ตอนนี้ผมก็มี Dark Slayer คู่ใจแล้วนะครับ เวลาเล่นคนเดียวเล่นโซโล่เนี่ย คือแบบ พยายามเน้นเอา Dark Slayer นะครับ ถ้าทีมไม่ทำ wave ทำเลนเนี่ย Dark Slayer นั่นแหละจะเป็นเพื่อนคู่ใจให้กับเราเองนะ คือเราปล่อย Dark ดันเลยนะครับ โอเค ได้อยู่แล้วนะครับตอนนี้ถือว่าดีนะเพื่อนมาช่วยกันตีนะครับ โชคดีจัดๆนะเจอทีมดีนะครับ สกอร์ก็11-4นะครับผมก็ ไม่ได้อะไรมากมายนะเราก็จัดไป6ตัวแล้วนะครับ assist มาอีก3นะ ปล่อยกลางเลยนะครับ เวลาเราจะ fight เราปล่อยกลางไปเลยนะเราไม่ต้องไปปล่อยเลนอื่นนะครับปล่อยเลนกลางเลยนะถ้าเรา fight สวยโอ้โห flicker อีก มาดิ ชิบหายแล้วโอ้โห มูลาดผมเอ้ยไม่ใช่มูลาดมาหลอดผมแตกนะโอ้เจ็บเจ็บเจ็บ จะตายนะ ยิงจิ้วจิ้วจิ้วนี่ครับปอมแตกเป็นที่เรียบร้อยนะ wave เข้าด้วยนะครับ ขอยิงยั้งหน่อย <laughs> มาดิ ผิวจัดอยู่แล้วนะครับ มาดิ ผิวปะ ผิวเกิน <laughs> เดี๋ยวตายจนหายเดี๋ยวกลับไป มาดิครับเอ้ยโหมันอยู่ไกลเกินนะนี่มัน save ระยะห่างนะครับ เอ้ย จี้ <laughs> มา save ระยะห่างมากเลยนะอีลินเมื่อกี้ผมกลับแบบ เผื่อมันดักเงาเรานะ warp กลับไปผลักนะครับ กดอีคิสซิ่งโบตีระยะไกลนะ ก็ถือว่าแบบได้ค่าแน่นอนนะ จังหวะนี้ มาดิ เอาทุเรนได้นะผมมีธนูไกลธนูยิงไกลมาดิตายอย่างนี้ตายมาดิอ้าว flicker อะไร ไปไหนอะ อย่างนี้ตายโอ้ลันดอร์มันผิวเกินไปว่ะผมว่า ต้อง nerf 8E88 นะไม่ใช่มัน nerf ลันดอร์นะครับเพราะผมเล่นตัวอะไรมันก็เก่งนะ เฮ้ย เอ้ยหลาช็อตไปหนึ่งที น่าจะชนะแล้วตอนนี้เดินเกมอย่างไวนะเนี่ยครับอันนี้คือ ข้อดีของการ draft ตัวที่ชนะทางนะครับเราก็จะเล่นได้ง่ายนะมาดินี่นะคอร์สหายไป หวานหวานโอ้โหสกอร์มา10 kill นะตอนนี้เก็บหมดตี้นะครับผมโอเคก็ จบเกมไปที่เรียบร้อยนะครับผมสำหรับตานี้นะก็ดาวไม่เยอะมากนะครับประมาณ10กว่าดาว14-15 ดาวประมาณนี้นะน้องชายผมมันเป็นเจ้าของ ID นี้นะครับ คือน้องผมเอารหัสไปเล่นมันก็ทำให้ดาวมันลดนะครับผมก็ต้องมานั่งปั้นใหม่นะก็ไม่มีอะไรมากนะครับ ส่วนตัวผมหลายๆคนอาจจะมองว่าเฮ้ยทำไมผมไม่เล่นตัวหลักนะ คือผมเป็นคนที่ไม่ได้เล่นเกมมาตั้งแต่แรกๆอยู่แล้วนะครับผมมีรหัสไปเรื่อยคือตัวละครผมมันไม่มีนะครับตัวละครมันน้อยนะผมก็เลยแบบเอารหัสน้องมาเล่นแล้วกันนะครับโอเคก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับการเดินเกมรันดอร์นะขอบคุณที่รับชมกันจนจบนะครับไปแล้วครับผมบาย